สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya Channel ค่ะพี่น้องมื้อนี้จะพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้มีอยู่สองอย่างค่ะ พี่น้องอย่างแรกที่จะเฮ็ดให้เบิ่งค่ะ ก็คือซุปหน่อไม้ดอง เมนูที่หนูโปรดปรานหลายๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะกำลังต้มออกน้ำนึงเนาะค่ะเหตุผลที่ต้มออกน้ำนึงเพราะว่าเฮาซื้อมาจากตลาดนะคะพี่น้องเพื่อความสะอาดก็ต้มออกแน่หน่อยนึงนะคะเพื่อให้มันแบบบ่เปรี้ยวแห้งค่ะ และอีกเมนูนึงค่ะ พี่น้องเดี๋ยวจะให้เบิ่ง ปลาทู ทอดค่ะ พี่น้องกินกับซุปหน่อไม้ส้มนะคะปลาทูซื้อมาจากตลาดก็บ่ค่อยสดปานใดดอกค่ะ พี่น้องปลาทูสดนะคะ ก็เลยมาหมักกับเกลือกับพริกไทยแล้วก็โรยด้วยแป้งทอดกรอบมาทอดกรอบๆกินกับซุปหน่อไม้ส้มนะคะพี่น้องเอาละค่ะหนูขออนุญาตทอดปลาทูให้แล้วเรียบร้อยก่อนค่ะเดี๋ยวจะพามาเฮ็ดซุปหน่อไม้กันต่อจ้า เอาละค่ะพี่น้องหลังจากต้มหน่อไม้ดองแล้วค่ะหนูจะพามาซุปนะคะพี่น้องนี่คือกระเทียมค่ะใส่ลงไปสองกีบนะคะบางคนก็บ่ใส่เด้อค่ะพี่น้องอันนี้ก็คือความชอบส่วนตัวเนาะค่ะถ้าปกติถ้าหนูมีพริกดิบนะคะพี่น้องพริกดิบแดงๆอ่ะหนูจะใส่ลงไปนำเนาะค่ะหนูบ่มีก็เลยจะใส่แต่กระเทียมลงไปค่ะ กระเทียมนี่บ่บ่แม่นบ่เจาะจงเด้อค่ะพี่น้องบ่จำเป็นว่าต้องใส่ทุกคนนะคะอันนี้ก็แล้วแต่เฮาชอบค่ะผู้ใดชอบผู้ใดมักก็ใส่ลงไปค่ะ ตามด้วยหน่อไม้ดอง ขออนุญาตใช้มือหยุมค่ะ นี่ค่ะเมนูหน่อไม้นะคะพี่น้องเป็นเมนูที่หนูมักหลายค่ะพี่น้องกินจั่งใดก็บ่เบื่อค่ะ นี่ค่ะตำให้อ่อนกันเด้อค่ะ อ้าวตำพอหน่อไม้อ่อนแล้วค่ะพี่น้องแล้วเราก็จะปรุงเครื่องค่ะ หนูก็จะใส่พริกป่นนะคะพี่น้องไม้ดองนะคะพี่น้องมันจะมีความเผ็ดอยู่แล้วเด้อค่ะสำหรับพี่น้องผู้ใดบ่กินเผ็ดก็อย่าใส่หลายเด้อค่ะพี่น้องเพราะมันจะมีความเผ็ดความเฟื่อนอยู่แล้ว ตามด้วย ข้าวคั่วค่ะใส่ลงไปผู้ใดมีงาก็ใส่งาค่ะแต่ว่าหนูบ่มีเนาะค่ะพี่น้องก็เลยใส่ข้าวคั่วแทนค่ะ ใส่งามันก็จะหอมอีกแบบนึงเลยค่ะพี่น้อง ตามด้วยชูรสนี่ค่ะของแสบของนัวใส่ลงไปค่ะใส่หลายแสบหลาย ตามด้วยน้ำปลาร้า ใส่ซีได้หลายแน่มื้อนี้ สองทัพพี เอาละค่ะแล้วก็ตามด้วยน้ำปลาจักนิดนึงค่ะ สำหรับผู้ใดปลาร้านัวล่ะค่ะพี่น้องก็บ่ต้องใส่น้ำปลาเพิ่มนะคะเพราะว่ามันจะเค็มเกินไปเนาะอันนี้ก็คือว่าพี่น้องสิว่าคือสิบอกเบิดละเอียดคักปานนั้นก็คือว่ามักแบบใดชอบแบบใดปรุงตามใจปากเจ้าของนะคะพี่น้องแต่ที่หนูเฮ็ดให้เบิ่งนี่คือตามสไตล์ของหนูค่ะ หลังจากนั้นเราก็ยั่วค่ะให้ข้าวคั่วให้พริกป่นเข้ากันดีกับหน่อไม้ค่ะ ผู้ใดเป็นโรคเกาต์นะคะพี่น้องโรคเกาต์ปวดแข้งปวดขากินหน่อไม้หลายก็บ่ดีเด้อค่ะกินหน่อไม้กินไก่กินหยังจั่งซี้นะคะพี่น้อง แต่ว่าช่วงนี้หนูบ่ทันได้เป็นหนูมักหนูก็สิกินไปก่อนค่ะพี่น้อง อื้อหอมหวนๆหอมข้าวคั่วหัวหอม หลังจากนั้นค่ะเราก็ชิมเลยชิมคือตำบักหุ่งนี่แหละค่ะ หน่อไม้ดองจะมีความเปรี้ยวนะคะ เราจะตัดเปรี้ยวด้วยน้ำตาลทราย บางคนมักเปรี้ยวแห้งๆก็บ่ต้องตัดเด้อค่ะพี่น้องใส่ไปเลยค่ะแต่ว่าพวกหนูนี่สิเอาเปรี้ยวแน่แล้วก็น้ำตาลทรายนิดนึงนิดเดียวเด้อค่ะเป็นประมาณว่าบ่แม่นว่าให้หวานเป็นอาหารที่กินแล้วเลี่ยนเนาะค่ะให้มันแบบว่า มีรสปลาแหลมแค่นั้นเนาะค่ะพี่น้อง น้ำปลาร้าอีกหน่อยหนึ่งเมื่อกี้ยังไม่นัวพอค่ะ น้ำปลาร้าของพวกหนูมันจืดต้องใส่หลายเนี่ยค่ะ เอาละค่ะ แค่นี้เอาอยู่เลยค่ะ บ่ทันได้แล้วเด้อค่ะพี่น้องเห็นขวดเอาสากขึ้นนี่มันบ่ว่าแล้วเลยค่ะ ใส่ต้นหอม นี่ค่ะต้นหอมผักชีใบสะระแหน่เครื่องปรุงลาบนะคะพี่น้องมีใส่ลงไปเลยค่ะ จะเพิ่มความหอมความแซ่บขึ้นไปอีกค่ะ ถ้าเฮาบ่เฮ็ดซุปเด้อค่ะพี่น้องหน่อไม้ดองนี่เมนูหนึ่งที่เฮ็ดแซ่บก็คือตำแจ่วเด้อค่ะพี่น้องตำแจ่วนี่หน่อไม้ที่เฮาดองเองตำใส่ปลาแดกปลาร้าเป็นตอนเลยค่ะกินแซ่บคือกันค่ะพี่น้อง นะคะ อืมแซ่บหวนๆแล้วค่ะพี่น้อง นี่ค่ะแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะซุปหน่อไม้ดองนะคะบ่ได้ใส่งาค่ะใส่ข้าวคั่วหัวหอมหอมๆค่ะกินกับผักกินกับข้าวเหนียวกินกับปลาทูหน่อยทอดนะคะพี่น้องเอาละจ้ะที่นี่ได้หนูสมาแต่งข้าวกินเบิ่งว่าผักหยังค่ะเมนูมีอีหยังแหน่กินกับซุปหน่อไม้จ้า แล้วล่ะค่ะพี่น้องเมนูมื้อนี้ค่ะอาหารอีสานบ้านเฮาค่ะพี่น้องซุปหน่อไม้ส้มนะคะนี่ค่ะพระเอกของงานเลยค่ะซุปหน่อไม้ใส่ส้มใส่ข้าวคั่วหัวหอมนะคะพี่น้องหนูบ่ได้ใส่งาเนาะค่ะเป็นข้าวคั่วค่ะแซ่บคือกันค่ะพี่น้องข้าวคั่วนะคะแล้วกินกับดอกแคสดเด้อค่ะพี่น้องแนะนำเนาะค่ะกินกับดอกแคสดค่ะพี่น้องกับซุปหน่อไม้ค่ะกับใบหัวเสือนะคะใบโหระพาแล้วก็ต้นหอมค่ะพี่น้องแซ่บค่ะก็จะมีข้าวเหนียวนะคะพี่น้องมีค่ะมีข้าวเหนียวฮ้อนๆหนึ่งใบเต็มกระติกคือเก่าค่ะแล้วก็ปลาทูทอดค่ะพี่น้องมันโตหน่อยอาจจะบ่งามเลยเนาะค่ะพี่น้องก็บ่เป็นหยังค่ะแล้วก็จะมีบักพริกโดดค่ะพี่น้องเอามากินกับนะคะ ขอโทษขออภัยพี่น้องเสียงหายนี่แหละค่ะเป็นเมนูอาหารบ้านเฮาง่ายๆเนาะค่ะกินยามเช้า อิ่มฮอดแลงค่ะพี่น้องข้าวเหนียวค่ะอยู่ท้องดนปานหยังค่ะพี่น้องนะคะลองเฮ็ดกินเฮ็ดอยากบ่นะคะพี่น้องเมนูหน่อไม้ส้มนะคะหนูเฮ็ดหลายเทื่อแล้วค่ะพี่น้องแต่ว่าอันนี้ก็คือเฮ็ดกินเจ้าของนะคะก็เลยมาให้เบิ่งมาแชร์ว่ามันแซ่บมันจั่งใดนะคะพี่น้องหน่อไม้ดองมันจะมีความเปรี้ยวขนาดหนูตัดเปรี้ยวโดยการต้มไปแล้วเด้ค่ะพี่น้องพอมาซุปก็ยังเปรี้ยวอยู่เฮาตัดเปรี้ยวอีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำตาลทรายค่ะใส่ลงไปนิดนึงพอปลาแหลมเด้อค่ะพี่น้องอย่าใส่หลายถ้าใส่หลายมันสิหวานเกินไปก็บ่แซ่บค่ะมันจะเป็นอาหารเอ่อที่ใส่ปลาร้ารสหวานมันจะบ่เข้ากันเนาะค่ะสำหรับผู้ลางคนเพิ่นก็บ่มักเนาะค่ะพี่น้องนี่ค่ะ เอาละจ้ะพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะมากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขอบคุณกำลังใจดีๆที่มีให้กันเสมอเด้อค่ะพี่น้องทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่เขามาเว้านัวหัวม่วนเขามากินข้าวหัวพระ ทั้งสองช่องทางเนาะค่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆมาค่ะมากินข้าวด้วยกันค่ะแมงวันก็หลายค่ะมันได้กินปลาร้าน้องๆที่หนูใส่ไปในซุปหน่อไม้อะค่ะพี่น้อง มันก็เลยมาตอมเนาะค่ะพี่น้องมาค่ะทีนี้มากินข้าวด้วยกันแซ่บๆค่ะซุปหน่อไม้ส้มกับปลาทูทอดค่ะ